เจริญพรลูกๆนะคะ ถามว่า ทำอย่างไรจะได้หมอดียาดี อันดับหนึ่งเลยลูก ให้นึกถึง ผลทาน เพราะผลทานน่ะ มันจะส่งผลให้เราคล่องตัว ฉันใดนึกถึงทานและนึกถึงศีลที่เราเคยรักษา เมตตาที่เราเคยเจริญ แล้วอธิษฐานเบิกบุญ เคยทำบุญเกี่ยวกับยารักษาโรคมาหรือเปล่า ถ้าลูกทำบุญยารักษาโรคไว้ ลูกเบิกบุญส่วนนั้นเลย ขอให้ลูกได้หมอดียาดี แล้วก็วางใจเป็นกลาง หมายความว่า เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น สำคัญที่สุดคือ คนไม่กลัวตาย คือคนไม่ตาย แต่คนที่กลัวตาย ตายตั้งแต่กลัว คือใจมันกลัว มันจบแล้ว มันไม่มีพลังที่จะหลั่งสารความสุขช่วยเหลือ เกื้อกูลเซลล์ในระบบร่างกายได้ฉันใด คนเป็นมะเร็งมากมายไม่ตายเพราะเป็นมะเร็ง ก็เพราะใจเขาสู้และเขาไม่กลัวตาย เจริญพรลูก